ป้องเลย ป้องเรียกดิ
แม่
อะไรนะลูก โอ้เห็นไหม เขาเรียกกลับมาด้วย แม่
ไปเลยแม่ไปเล่นกัน
แม่
เราจะเอาดาวแรกนี่มีพับไปลูกพับได้ไหมพับพับ
พับพับ
เนี่ยพับอย่างนี้ลูก
ได้เห็นเลย
โอเคมาอ่ะเอาให้แท้กันถือไปเลยเอาทีละอันนะลูกนะ ใช่ไหม
เหยียบขี้แหน
อืมเลยถ่ายรูป จริงๆน่ารักจังเลยเนี่ยถ่ายรูป ยกไปทางนี้ด้วยสิ ไม่เป็นไรเขายืนได้ ตามกันมา
แม่ ตัวไหน
อ่า ตัวไหน เอาให้ตัวไหนดีนะ
เอาเอานี่กันโอ้นี่
เออ โพนี่
ไม่กินไม่กิน เฮ้ยทำไมชอบกินกันดีเลย
มา
นี่ไงตัวนี้ยังไม่ได้กินเลยนี่
ไปไหน เนี่ยให้ตัว
แม่
บอกพี่หน้าเลี้ยงคนนี้ดีกว่า
อะไรครับ
เดี๋ยวให้ดูวาวา พ่อตัวแตกแม่พ่อตัวแตกแล้ว
นะ
ฮะห้องเต่าเขาทำอะไรอ่ะ เต่าเขาทำอะไร
นอนอยู่
นอนอยู่เหรอลูก เราต้องทำไมนะ
เนี่ย
ต้องเงียบๆ โอเค
โอ้ยเสือด้วยอ่ะ
อุ้ยด่านยากมากเลย
ไม่ต้องสวนอันนี้ด้วยนะ
โอเค ป้องไปก่อนเลยนะ หน่อย Ready go
ไม่แรง กดเลยแม่แม่มันคือ
ทำไม
ไหนเหรอ
ชอบตัวเดียวสองตัว
ชอบสีอะไรเหรอลูก
หนูชอบฉีร้อย
ไว้ ชอบสีขาวเหรอ
ใช่
อ๋อ
ฉีร้อยอ่ะน่ารักฉีร้อยน่ารัก
อ๋อสีไว้น่ารัก
ใช่
ไม่เบียดเลยเหรอลูก
แต่แล้วจะขานี่ฉีร้อยไม่ได้
อืม เนี่ย ฮะ ทำไมเธอนอนแช่น้ำอย่างนี้อ่ะ
แม่เร็วแม่เร็วขึ้น
อุ้ยดู จะกินน้ำ
โอ้ย
ของแน่ ทางนี้ เออ ไป